สวัสดีครับพบกับผมกรม REVIEW นะครับผมวันนี้ผมมีสว่านไขควง makita มาแนะนำกันนั่นก็คือ TD001G นะครับผมที่มาพร้อมกับกล่อง จัดเก็บพลาสติกอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นกล่อง ABS นะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวสว่านนะครับกับคู่มือนะครับผมตัวสว่านตัวนี้ makita TD001G นะครับจะมีดีและเจ๋งขนาดไหนไปดูเลยครับ TD001G ที่มาพร้อมกับกำลังไฟขนาด 40 โวลต์พร้อมกับเทคโนโลยี XGT ที่อยู่ในเครื่องมือขนาด 40 โวลต์ของ Makita จะให้กำลังที่สูงและระบายความร้อนได้ดีกว่าตัว 18 โวลต์ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ XPT ที่เป็นระบบกันน้ำกันฝุ่นดีที่สุดในตลาด สเปคที่ให้มานะครับเป็น BL Motor หรือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับผมให้กำลังแรงบิดที่สูงถึง 220 นิวตันเมตร และทำความเร็วรอบเครื่องเปล่าสูงสุดที่ 3,700 รอบต่อนาที และมีอัตราการกระแทกต่อนาทีอยู่ที่ 4,400 ครั้งนะครับ มาพร้อมกับไฟฉายส่อง LED นะครับผมสองข้าง และยังมีมาพร้อมกับโหมดการขันสกรูซึ่งแต่ละโหมดจะทำงานแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ เกียร์ของสว่านตัวนี้ก็มีทั้งหมด 4 เกียร์นะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่เกียร์ที่ 1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นการขันสกรูด้วยแรงกระแทกที่น้อยนะครับผม ซึ่งมันก็จะอัตราการกระแทกอยู่ที่ 1,100 ครั้งต่อนาทีเท่านั้นนะครับ จะเหมาะสำหรับการขันสกรูพวกงานประกอบเฟอร์นิเจอร์พวกนี้นะครับ อัตราการกระแทกของเขาจะเบามากนะครับ จะเหมาะประเภทงานพวกประกอบป้องกันน็อตจมหรือยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ 1 เบาที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ที่ 2 นะครับ หรือว่าระดับปานกลางนะครับผม ตัวนี้อัตราการกระแทกจะอยู่ที่ 2,600 ครั้งต่อนาทีเท่านั้นนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับในการยิงสกรูยิงไม้ยิงเหล็กทั่วไปเลยครับ ตัวนี้ นะครับ ระดับปานกลางก็จะให้ผิวงานที่ดีครับ ควบคุมง่ายครับผม นะครับ ระดับปานกลางก็จะเหมาะกับงานทั่วไปเลยครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเกียร์ 3 นะครับ หรือว่าเป็นงานหนักนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับการขันหลังคาเมทัลชีตนะครับ ซึ่งตัวนี้จะให้อัตราการกระแทกอยู่ที่ 3,600 ครั้งต่อนาทีนะครับ ครับผม ต่อมาเป็นเกียร์ที่4ครับหรือว่าสูงสุดของกำลังเครื่องของเจ้า TD001G ตัวนี้นะครับผม ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับการยิงสกรูยาวๆนะครับหรือว่าการขันน็อตหรือ ขันสกรูออกก็ได้เหมือนกันครับซึ่งตัวนี้จะให้อัตราการกระแทกอยู่สูงสุดเลยนะครับนั่นก็คือ 4,400 ครั้งต่อนาทีนะครับผม ต่อไปเรามาดูอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดการขันไม้นะครับหรือว่าโหมดใช้ในงานไม้ครับผมโดยการกดปุ่ม A เลยครับ ครับผมก็จะเป็นเห็นเป็นเลข1ครับมาลองขันกันเลยครับผม การใส่ดอกสว่านก็เหมือนเดิมครับ การดึงใส่การถอดก็ดึงออกได้เลยนะครับ โอเคครับ ผม มาลองกันเลยครับในโหมดงานไม้โหมดที่1นะครับ นี่คือโหมดที่1ครับมาลองกันอีกทีครับผม ทุกท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าโหมดนี้ก็คือตอนขันสกรูครั้งแรกนะครับมันจะหมุนด้วยความเร็วที่ต่ำก่อนนะครับจากนั้นก็จะเริ่มทำความเร็วสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับจนถึงความเร็วสูงสุดของตัวเครื่องนั่นเองนะครับโหมดนี้ก็จะช่วยป้องกันสกรูนะครับจากการตกหล่นนะครับในขณะที่กำลังเริ่มขันนะครับซึ่งโหมดนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับผม ต่อมาครับมาดูกันโหมดที่2เลยครับผมกดปุ่ม A อีกหนึ่งครั้งนะครับ โหมดนี้เดี๋ยวมาลองกันเลยครับผม นะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวมาลองให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ ผมไม่ได้ปล่อยสวิตช์นะครับคือกดค้างอยู่นะครับผม ซึ่งโหมดที่2นี้ก็คือจะหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระแทกนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ไม้เราแตกหรือว่าขันสกรูแน่นเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งตอนขันเมื่อกี้ผมไม่ได้ปล่อยสวิตช์เลยนะครับมันหยุดให้เองอัตโนมัตินะครับ ก็คือหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระแทกนั่นเองนะครับผมต่อไปมาดูโหมดที่3กันเลยครับ มาลองกันเลยครับผม โหมดที่3นะครับ สังเกตเห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ลองเจาะกันเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ การขันสกรูด้วยโหมดที่3ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นการขันสกรูด้วยความเร็วที่สูงก่อนนะครับขันลงไปแล้วเมื่อมีการกระแทกนะครับ มันจะเริ่มลดความเร็วการหมุนลงนะครับเพื่อป้องกัน น็อตแตกหรือว่าสกรูเราหัวรูดหัวเสียไปนั่นเองครับ จะค่อยๆขันจนสุดเลยนั่นเองนะครับมาดูโหมดต่อไปกันเลยครับโหมดที่4ครับ สังเกตเห็นนะครับไฟขึ้น2ดวงนะครับผมสีเขียวนะครับช่องที่1กับช่องที่4นะครับ มาลองกันเลยครับ นะครับผมมาลองอีกทีครับ นะครับผม สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เครื่องจะหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระแทกนะครับผมเดี๋ยวลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับจะหยุดทำงานทันทีนะครับถ้ามีการกระแทกแม้แต่นิดเดียวเองนะครับผมไม่ได้ปล่อยสวิตช์นะครับสังเกตเห็นนะครับผม ยังกดค้างอยู่นะครับ ดูอีกทีครับ นะครับไม่ได้ปล่อยสวิตช์นะครับเครื่องหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระแทกนะครับผม มาดูที่การขันสกรูออกกันเลยครับผม ดูครับ นะครับ เครื่องหยุดทำงานนะครับผมไม่ได้ปล่อยนิ้วมือนะครับไม่ได้ปล่อยสวิตช์เลยนะครับผม นะครับ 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 ถ้าใช้งานจริงก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ นะครับจะนิ่งมากครับในการขันเข้าก็ นะครับผมไม่ได้ปล่อยนะครับไม่ได้ปล่อยสวิตช์เลยนะครับเครื่องหยุดให้เองนะครับป้องกันน็อตจมนะครับนะ ก็จะเนียบเนียนไปกับไม้เลยนะครับผม โอเค มาดูโหมดต่อไปกันเลยครับโหมดที่5นะครับผม โอเคครับไฟขึ้น2ดวงนะครับ ผม ก็จะหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระแทกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองอีกทีครับ นะผม ก็จะเหมือนกับโหมดก่อนหน้านี้นะครับก็จะหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระแทกเหมือนกันนะครับแต่ว่าการกระแทกของตัวนี้จะต่อเนื่องนานกว่าตัวเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับจะเพิ่มแรงบิดขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็จะสังเกตเห็นน็อตนะครับ จะจมลงไปเลยนะครับผมซึ่งตัวที่แล้วก็จะมีลักษณะแค่นี้นะครับพอดีกับหน้าไม้เลยนะครับผม โอเคครับ มาดูการขันสกรูออกครับ ก็เหมือนกันครับจะหยุดให้เองนะครับผมไม่ได้ปล่อยสวิตช์นะครับดูครับ ยังกดสวิตช์ค้างไว้อยู่นะครับ นะครับผมประมาณนี้ ต่อไปมาดูโหมดสุดท้ายกันเลยครับผม นะครับ ก็จะขึ้นเลข3กับเลข4นะครับผม โอเคครับมาลองกันเลยครับผม จะหยุดทำงานทันทีเมื่อมีการกระแทกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอัตราการกระแทกจะต่อเนื่องยาวกว่า2ครั้งที่แล้วนะครับผม โอเคครับมาลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับมาดูการขันออกกันเลยครับผมขันสกรูออกนะครับจะเป็นยังไงครับมาดูครับ ผมไม่ได้ปล่อยสวิตช์หรือคลายสวิตช์เลยนะครับดูครับ มันผ่อนให้อัตโนมัตินะครับผม เอาดูอีกทีครับ นะครับ ดูครับ นะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้ครับดูครับ การขันสกรูออกในโหมดสุดท้ายนะครับหรือว่าโหมดที่6นะครับดูครับ ครับมันจะเร่งให้ช่วงแรกแล้วก็มันก็จะค่อยๆหมุนช้าๆแล้วก็ค่อยๆออกนะครับ ครับผมต่อมาเรามาดูฟังก์ชันการสลับเปลี่ยนโหมดอย่างรวดเร็วนะครับผม จะเป็นยังไงมาดูนะครับปกติแล้วนะครับมันจะไล่ระดับลงไป4 3 2 1อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเราอยากใช้แค่1กับ4นะครับสามารถทำได้นะครับโดยการกดปุ่มนี้กับปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผมสังเกตเห็นนะครับกดเลยครับ นะครับไฟกระพริบ1ครั้งแสดงว่าได้แล้วนะครับผมแล้วก็ หากตอนนี้อยู่ที่4ใช่ไหมครับปรับลงไปแล้วครับเราจะใช้แค่1กับ4แล้วก็กดลงไปแล้ว นะครับผมตอนนี้เป็นเลข1แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเครื่อง1ครั้ง นะครับผมตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ4นะครับผม กดอีกทีก็จะเป็น1นะครับ4 1นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้4กับ2ก็ทำได้ครับกดลงไปครับ ตอนนี้ก็เป็นเลข2นะครับ กดลงเครื่อง1ครั้ง ตอนนี้จะเป็น4 2 4นะครับผมถ้าเราอยากยกเลิกโหมดก็ง่ายๆครับเพียงแค่กด2ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ นะครับผมไฟกระพริบ1ครั้งแสดงว่าได้แล้ว ตอนนี้กลับมาเป็นปกตินะครับ โอเคครับโหมดสลับเปลี่ยนเร็วก็สามารถใช้ร่วมกับการขันไม้ได้นะครับหรือว่าโหมดขันไม้หรือโหมดตัว A นะครับโดยการทำเหมือนเดิมนะครับ ไฟกระพริบ1ครั้งแล้วกดปุ่ม A นะครับผมตอนนี้เราจะใช้4กับ งานไม้นะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ 4นะครับ ไม้ครับไม้เราก็สามารถตั้งได้อีกครับ ใช้อย่างนี้ก็ได้ จะมา4กับไม้นะครับผมใช้ได้เหมือนกันนะครับหากยกเลิกก็เหมือนเดิมครับกดค้างไว้ โอเคครับตอนนี้ก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ต่อมามาดูการเปิดปิดไฟฉายกันเลยครับตัวนี้ก็สังเกตเห็นมีไฟ LED 2 ดวงนะครับผม นี่นะครับ ไฟไม่ออกนะครับ เปิดปิดง่ายๆครับโดยการกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับผมสังเกตเห็นนะเป็นมีรูปไฟอยู่นะครับ ผมตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ หากไม่มีการทำงานมันก็จะดับไปเองนะครับหากมีการทำงานมันก็จะติดขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผม แต่ถ้าหากเราไม่อยากใช้ไฟเราก็สามารถปิดได้เหมือนเดิมครับโดยการกดค้างไว้ นะครับผมตอนนี้ก็จบแล้วนะครับการเปิดปิดไฟนะครับผม หลังจากที่ได้ไปใช้งานจริงนะครับในแต่ละฟังก์ชันแต่ละหมวดของเจ้า TD001G ตัวนี้นะครับขนาด 40 โวลต์นะครับผมถือว่าให้มาจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผม ในราคาแค่เรท 5,000 เท่านั้นนะครับไม่รวมแบตเตอรี่นะครับผมคือราคาเครื่องเปล่าเฉพาะแค่ตัวสว่านนะครับผมหากสนใจสั่งซื้อก็สามารถคลิกได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมกรม REVIEW ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ